สวัสดีครับ มาพบกับช่อง กูตั้มนะครับ เพิ่งเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อมาจากตั้มกูขี่แอร์หรออีกอะวันนี้นะฮะ ผม จะมารีวิวนี่เลย ปั๊ม RCB ทั้งล่างทั้งบนแล้วก็สายเบรกนะฮะ แต่จานตอนแรกจานเนี่ยผมลังเลนะว่าผมจะเอาของ RCB หรือเปล่า เพราะมันจะได้ครบชุดไปเลยนะ แต่ถามว่าดีไหมเนี่ย ผมว่าจานโต อันนี้มันเป็นจานโตนะ ผมว่าเวลาเบรกแล้วมันกระตุก นึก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 เข้าใจไหม ผมก็เลย อาจารย์ RCB มันน่าจะโอเคกว่า นี่เรามาจะมาจากรีวิวปั๊มล่างก่อน เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถามว่า เอ้ย กูมารีวิวทำไมกูไม่ล้างรถ อ่ะ มึงดู ดูฟ้านะฮะ ตอนนี้มันจะมันเข้าหน้าฝนแล้ว ฝนตกแม่งเกือบทุกวันนะฮะ ก็เลยไม่ได้ล้างแม่งเลย ก็นี่ ปั๊มล่าง RCB มาพูดถึงราคา ถามว่าเออ เอาดีก่อนดีกว่า ดีก่อนไหม ดี เบรกนิ่มเลย เบรกนิ่มมาก นิ่มจริงๆ คือแบบระยะเบรกในการเบรกมันก็สั้นลงด้วย ยิ่งยิ่งยิ่งมาใส่กับจานเบรกนะ โอ้โห จึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยล่ะ จึ๊กจึ๊ก แล้วก็ เอามาพูดราคาด้วย ผมซื้อมาถ้าจำไม่ผิดน่าจะพันห้าหรือพันหกนี่แหละ มันไม่แพงแล้วเราได้ของแท้ด้วย ดี ทีนี้มาพูดถึงสายเบรก นี่ สายเบรกเป็นสายเบรก RCB เป็นสายเบรก RCB นะฮะ ซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ซื้อผิด ซื้อความยาวผิด มันเป็น มันเลยสั้นนะ มันเลย ออกตึงๆหน่อย แต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ และใช้ดีด้วย ใช้ดีจริงๆ เนี่ย แต่ว่าผมชอบเบรก <coughs> ถามว่ามีบางคนนะถามว่าทำไมเอาสีน้ำเงินมา เพราะมันมันเข้ากับสีรถ เพราะมันไม่ไม่ได้มันไม่ได้ตัด แต่ไม่รู้นะว่าผมชอบอ่ะ เพราะมันมันมันเข้ากับสีรถด้วยไง ก็เลย มันก็เลย ไปหมดเลย เห็นไหม มันก็สวยไปอีกแบบนึง แต่สี แต่เสียดายว่าสี สีสายเบรกมันไม่มีสีน้ำเงิน ถ้ามีสีน้ำเงินด้วยก็เจ๋วเลย เนี่ย ผมว่ามันโอเคเลย เข้ากับจานเบรก เข้ากับจานเบรกก็โอเค แต่ว่าไม่โอเคก็คือ ตรงนี้มันเป็นจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่แหละ ถ้าถ้าเกิดมันผมว่านะ ถ้าอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ถ้ามันเป็นแบบกลมๆไปเลยอ่ะ มันน่าจะดี น่าจะดี อ๋อ นี่รีวิวยางด้วย เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มานะ นี่เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาของแชมเปี้ยนนะ เส้นไม่ถึงพัน ประมาณหกเจ็ดร้อยรวมส่งมาเจ็ดร้อยกว่าบาท ไปใส่อีกห้าสิบบาท อ่า ทีนี้เรามาดู ข้างบนบ้าง ก็นี่ก็เป็นปั๊ม RCB เหมือนกัน เราจะเป็นครอบครัว RCB นะฮะ ทั้งทั้งซ้ายทั้งขวานะ ก็คือนิ่มฮะ นิ่ม นิ่มจริง แต่ว่า ไอ้ร้านที่ร้านผมไปให้ร้านใส่ ตัดไม่เนียน ตัดไม่สวย ตัดไม่สวย แต่ว่าเบรกดี ดี ดีมากเลย ถ้าถามว่า แนะนำให้ใช้ไหม ผมว่าแนะนำเลย มัน มันโอเคเลยล่ะ มันโอเคจริงๆ คือเราเราควรใช้เนอะ เราดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็บอกไม่ดี เราควรใช้อ่ะ แจ๋วโคตร นี่แหละฮะ อ่ะ <laughs> เมื่อกี้ผมบอก อ่ะ เอาจานเบรกก่อน จานเบรกผมซื้อมาพันห้า อันนี้ อันนี้คือ เอาพูดถึงเรื่องราคากันแล้วนะ จานเบรกผมซื้อมาพันห้า อันนี้ประมาณ เออ พันห้า อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ สามพัน สามพัน สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เบรก เบรกข้างนี้ผมซื้อมา เท่าไหร่วะ ถึงพันเปล่าวะ ไม่ถึง ประมาณ เจ็ดแปดร้อยนี่แหละ ไอ้นู่นอีกสี่ร้อยห้าสิบ ก็รวมรวมอยู่ รวมรวมอยู่ก็ประมาณ เกือบห้าพันเนาะ สามพัน เกือบห้าพัน เกือบเกือบ เพราะว่ารวมช่างด้วยอะไรด้วยก็ห้าพันกว่าบาทแล้ว รวมช่างที่ติดด้วย น้ำมันบงน้ำมันเบรกได้ทุกอย่าง นี่ ไปเปลี่ยนในนี่ด้วย ถ้าชุดเบรกนะ นี่คือเราเราเราถามว่าเฉพาะชุดเบรกนะฮะ ไอ้นี่ก็ไปจ้างเขาใส่ เขาใส่ไม่เป็น เป็นร้านมอไซค์ที่ ค่อนข้างที่จะโง่ที่ใส่จานเบรกไม่เป็น จนเรา จนเราต้องไปทำให้ ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่จะเอาออกเองอ่ะ ผมก็ทำเองแล้ว นี่เขาใส่คาลิเปอร์ไม่เป็นนี่ เขาใส่คาลิเปอร์ไม่เป็น เขาบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ของมัน ไม่ใช่ของมัน มาเถียงเราอยู่นั่นน่ะ สุดท้ายเขาใส่คาลิเปอร์ไม่เป็น มาคิดอีกร้อยหนึ่ง แล้วผมก็ไปเปลี่ยน คลัตช์มาเป็นคลัตช์คาร์บอน คลัตช์คาร์บอนของไต้หวันเนาะ ไอ ไอตัวเหลืองๆอ่ะ แต่ว่าสปริง สปริง ไอสปริงคลัตช์อ่ะ ผมเอาออก เพราะว่าสปริง สปริงคลัตช์ที่มากับคลัตช์ คลัตช์คาร์บอนเนี่ย มันแข็ง มันทำให้รถอืด เพราะว่ารถเราไม่ได้ทำอะไรมาเลยไง เราก็เลยเปลี่ยนเป็นสปริงเดิมไป โอเคครับ นี่ฮะ ถ้าโดยรวมแล้วถือว่าสวยมาก ผมชอบมาก ชอบ ชอบ ชอบจริง คันนู้น คันนู้นไม่รีวิวนะครับ รถเมีย สวยมาก สวยมากครับ ถ้า อยากได้ใน Shopee นะฮะ ราคาไม่แพงด้วย ดีกว่าไปซื้อข้างนอก ซื้อข้างนอกมันก็ค่อนข้างที่จะแพง โอเคครับ ก็มีแค่นี้นะฮะเปิ้ลเออ เราพูดถึงยาง ยางหน้ายางหลังเนี่ย ยางหลังอะผมซื้อมา เท่าไหร่วะประมาณพันหนึ่ง ไอ้นี่เจ็ดร้อยหมดพันเจ็ด รวมใส่ด้วยก็ประมาณพันแปดกว่าบาท ผมชอบโอ้โห แต่ฝนตกคือผมไม่กลัวเลยวะเข้าโค้งเข้าโค้งเออแล้วยางหน้านี่ผมเอาเอาเอาใหญ่กว่าไซส์เดิม ถ้าไซส์เดิมมันร้อยมั้ง ไซส์เดิมมันร้อยร้อยสิบ นี่ผมเพิ่มไปร้อยยี่สิบ แต่ยางหลังเท่าเดิม ก็คือข้างหน้านี่ถ้าเกิดว่าใครขี่เดิมๆมาแล้วมาขี่มันก็แปลกๆหน่อยอะ แต่ถ้าเกาะถนนอะเกาะถนนกว่าเดิมเยอะ เยอะมากๆเนี่ยแหละครับผมก็มี แค่นี้แหละ โอเคครับผม สวัสดีครับ